สวัสดีลูกทุกคนนะคะ สวัสดี <coughs> สายๆของวัน <coughs> วันอะไรวะวันศุกร์ปะ วันศุกร์หรือวันพฤหัสวันนี้ ลูกกบวันนี้วันพฤหัสหรือวันศุกร์ลูก วันอะไรจ๊ะ โอเคแจ๋ว นะคะก็ <laughs> ไปดูข่าวมา <laughs> นิดนึง นะคะมีการพาดพิงถึง FC ปสด นะคะ แม่ก็ไม่รู้ว่าการที่เขาไปเรียนกับบอสมาเนี่ยกับเจโจเนี่ย นะ เรียนมาแล้วเพื่อมากำจัด FC ปสดหรือ ฟังนะคะ ไม่มันคือมืดว่ะ เดี๋ยวกูตีโทรศัพท์พังเลยเดี๋ยว
เขาเป็นปสด เขาไม่ใช่ FC ตัวจริง นะ อย่ามาเรียกว่า FC เลย น้องน้ำขออนุญาตบ่เอ่ยชื่อ FC เด้อขออนุญาตบอกใส่คำว่าปสดปสด หรือพวกมิจหรือมิจฉาชีพ ไม่พูดก็ไม่ได้ เพราะว่าอะไรรู้ไหม คือถ้า ทำแบบนี้
นะจ๊ะ แม่ไม่รู้ว่าลูกๆ FC ปสดของแม่มีกี่คน นะคะแต่ว่า คำว่าปสดมันก็คือช่องแม่หญิงนี่แหละ ความจริงเนี่ย ประเด็น ที่มีคนไปแอบอ้าง FC น้องไปยืมเงินแม่หน่อย ไปขอเงิน ถ้า FC ตัวจริงหรือ FC กลุ่มปสดเนี่ย เขาไม่ยุ่งหรอกค่ะปสดอาจจะไม่รวยล้นฟ้าแต่ปสด ก็ ไม่ได้จน และก็ไม่เคยคิดจะไปรบกวนน้องแน่นอน เพราะนั้นการที่มีกลุ่มมิจฉาชีพนะคะช่องนี้ คุณต้องใช้คำว่ากลุ่มมิจฉาชีพค่ะไม่ใช่มาใช้ FC ปสด พี่ไม่รู้ว่าวุฒิภาวะของคุณที่ได้ไปเรียน J01 เพิ่มเติมเนี่ย คุณเรียนเพื่อมาทำลายปสดใช่ไหม เขาไม่ได้สอนให้คุณ รักกันหรือ คุณดูไม่ออกเหรอ ยิ่งคุณเป็น FC หรือเป็นยูทูบเบอร์อยู่แล้ว คุณต้องรู้สิว่า FC ปสดเขาทำหน้าที่อะไร เขาปกป้องใคร ถ้าเป็นคนอื่นแม่หญิงก็ไม่สนใจ เพราะเขาไม่รู้เรื่อง เขาไม่รู้ว่าความเป็นมา FC ปสดเป็นยังไง แต่ในเมื่อช่องนี้เป็นยูทูบเบอร์แล้ว และก็ได้ไปเรียนกับบอสแล้ว เขาเรียกว่า J01 JO 01 นะคะ นั่นคือหมายความว่าเป็นนักเรียนรุ่นแรกที่ไปเรียนโซเชียลกับผู้บริหารสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ FC ปสดเกิดขึ้นในช่วงที่มีนักร้องหรืออีหากทัง เข้าไปวงสาวน้อย ปสดช่วงนั้นชัดเจนมาก แต่ก่อนหน้านั้นก็มีแล้ว มีตอนที่ลูกอิงโดนบูลลี่นะคะ แต่ก็ยังไม่ได้เปิดหน้าชัดเจนว่าพวกเขาคือ FC ปสดที่เข้าไปชนกับทุกตัวที่เล่นงานอุ๋งอิง แม้กระทั่งว่ามีคนเล่นงานบอส ปสดก็เปิดหน้าชนเหมือนกัน โดยเฉพาะช่องแม่หญิง ตอนนั้นบอสไม่รับอีหากทางเข้าวงสาวน้อยทำให้ FC สาวน้อยแตกกันเป็นสองฝักสองฝ่าย FC บอสที่ไม่พอใจว่าทำไมไม่รับนักร้องฝั่งลาว มันเล่นงานบอสโจ มันด่าบอสในวันนั้น ซึ่งปสดอย่างช่องแม่หญิงเนี่ย ประกาศสงครามกับพวกมัน ร่วมมือกับปสดลูกๆทุกคน ไปช่วยปกป้องในวันนั้น ควบคู่ไปกับดูแลอีหน่อยๆ ทุกคนรู้ดีว่าปสดเป็นใครในฐานะที่เป็นช่องยูทูบเบอร์ แต่ก็มีบางช่องที่ยังคงว่าพวกเรา อันนั้นพวกเราไม่ให้ความสำคัญ การที่ไปคอมเมนต์ด่าช่องโน้นช่องนี้ เราไม่รู้ เพราะพวกเราไม่เคยไปด่าใคร ก็ถือว่าปล่อยผ่าน แต่พอมีเหตุการณ์คำว่ากลุ่มมิจฉาชีพ แทนที่จะใช้คำว่ามิจฉาชีพ แต่มาใช้คำว่ากลุ่มปสดคุณเอาอะไร มาเป็นบรรทัดฐาน คุณรู้หรือ FC ปสดไปทำแบบนั้น โอเค อาจจะบอกว่าคุณไม่ใช่ปสดคุณก็อย่าเดือดร้อน แต่คำว่าปสดแม่หญิงคือหัวหน้านะคะ ทุกครั้งที่ปสดโดนเล่นงานกูต้องขึ้นค่ะ กูคือยานแม่ กูคือยานแม่ FC ปสด คนที่จะไป หลอกลวงหรือไปจะเอาตังหรืออะไรยังไง พวกกูก็ไม่เกี่ยวอยู่แล้ว เพราะอะไร เพราะมีแต่ให้ ในการปกป้องน้องมาปีกว่า พวกเราคือกลุ่มปสดคือทัพหน้า ที่ประจันกับพวกบูลลี่ พวกที่ด่าน้อง คือปสดนี่แหละค่ะ คือทัพหน้าไปทบทวนใหม่นะ มิจฉาชีพคือมิจฉาชีพค่ะ จะเอามาเป็นปสดได้ยังไง วุฒิภาวะสมองมีแค่นี้เหรอคะ ไปทบทวนนะคะ จะพูดจะจาจะพาดพิงปสดเขามีตัวตนเขามีหัวใจและหัวใจหลักของปสดคือปกป้องอุ๋งอิงนะ ไปทบทวนด้วยค่ะ โอเคเลยอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆสำหรับคุณ แต่ปสดไม่เล็กค่ะ ศักดิ์ศรีพวกเรายิ่งใหญ่กว่านั้น พวกเราไม่ใช่มิจฉาชีพ อย่าใช้คำว่าปสดมิจฉาชีพ คุณไปเปลี่ยนคำพูดซะ เราไม่ได้เป็นศัตรูกันค่ะ เราปกป้องเรารักคนคนเดียวกันทำไมต้องเล่นงาน FC ปสดด้วย นะคะ และ FC ปสดเนี่ย ทุกคน รายงานตัวด้วย แม่ก็อยากรู้ว่าถึง10คนไหม FC ปสดจะ1 2 3 4ก็คือปสด พวกเขาคือแนวร่วมที่ช่วยกันปกป้องอุ๋งอิงมาตลอด เสี่ยงคุกเสี่ยงข้อกฎหมายมาเท่าไหร่ ซึ่งบอสก็เคยให้เปลี่ยนแล้วว่าปสดมันไม่ได้เหมาะกับแม่ เพราะแม่ปกป้องบอสปกป้องน้องในวันนั้น แต่ลูกๆเขาพอใจชื่อนี้เขาไม่อยากเปลี่ยน แม่ก็เลยอันงั้นก็ไม่เปลี่ยนก็เป็นปสดเหมือนเดิม แต่พวกเราก็คือคนที่ปกป้องน้องมาตลอด พอมีปัญหา พอมีดราม่าโอ้โหปสด มิจฉาชีพก็ปสดเฮ้ยมึงคิดได้แค่นี้เหรอสมองมึงอะ กูกับมึงไม่ได้เป็นศัตรูกันนะ ฝากถึงนะคะ เจ้าของเสียงนี้ ทบทวนด้วย จริงๆแม่ก็ อยากจะด่าให้แรงกว่านี้นะ แต่ความที่ว่า เขาก็รักน้อง รักลูกอุ๋งอิงเหมือนกับเรา ที่ขึ้นมาพูดเนี่ยเตือนสตินะคะ ในเมื่อรักคนคนเดียวกัน เราก็ต้องให้เกียรติกันค่ะปสดมีตัวตน พวกเขามีศักดิ์ศรีค่ะ พวกเขาไม่เคยคิดกอบโกย ไม่เคยเสนอหน้า ปกป้องอย่างเดียว มาลัยก็มีให้บ้าง แต่ไม่เยอะ เพราะพวกเราไม่ใช่คนรวย แต่พวกเราก็ไม่เคยคิดเอาเปรียบใคร และไม่เคยเบียดเบียนใคร ไม่เคยมาปลุกระดมว่า เอ้ยปสดรวมเงินกันโอนมาลัยน้อง ก็ไม่เคยทำนะคะ เพราะอะไร เพราะเราจะไม่เบียดเบียนกันเอง ใครอยากให้ก็โอนไป ไม่จำเป็นต้องรวมกลุ่ม เพื่อที่จะประกาศว่าปสดให้มาลัยน้อง ไม่จำเป็นค่ะ แต่ถ้าจะให้ก็แม่หญิงออกเอง เงินกูทุกบาททุกสตางค์แต่กูใช้ชื่อในนามปสด เพราะกูให้เกียรติลูกๆทุกคน แต่มากกว่านั้นพวกเขาไม่ได้เปิดหน้า เขาโอนไปเขาก็ไม่ได้อยากเสนอหน้าว่าเขาคือปสดแต่เขาก็แอบให้แอบโอนไปที่แม่หน่อย ก็ไม่น้อยนะ จะพูดจะจาอะไรให้เกียรติปสดด้วย เคลียร์นะคะ ขอบคุณลูกๆแม่ทุกคนค่ะ ได้เจอกันในไลฟ์สด